สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาอีกแล้ว วันนี้อากาศร้อนๆครับพามาหาปลานะ แต่ปลาที่เราอยากได้ก็คือปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กันไหม วันนี้ นี่แหละอยู่ในสระนี่แหละครับ บริเวณก็กว้างนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม ไปลุยกันเลย บนลงน้ำบ่
บ่ ฮ้อนแท้
ตามหาวัตถุดิบปลาช่อนกัน ด้วยแห
ๆโอ้เธอวันนี้มีหน่อไม้ด้วยนะ
เฮ้ยแกงหน่อไม้ใส่ปลาช่อน
ลูกหมี อ่ะลูกหมี
ลองจุดไหนดี โอกาสอาบน้ำครับ เหมาะมาก ไม่ถึงอ่ะ
เธอปลาไข่มาให้เด้อ อยากกินไข่ปลา
ไม่น่าจะมีปลาช่อน จะมีมันชนแหเราแล้ว
โอ้ยอายแดดฮ้อนขนาด
ไอ้นี่นะ
น้ำยาย
นิ่งนะ
มีแหละ
ยังไม่เห็น
แล้ว ลากขึ้นมาเลย
ไล่กินแหก่อน
ก็บ่ลากขึ้นมาเลย
ลากไม่ได้ปลาช่อน มุด โอ้น่าจะแห้ว
บ่มีล่ะ
ต้องมีสักตัวสิ
โอ้ยเอาอยู่นะ
<laughs> มันต้องไหนนี่แหละ ต้องเป็นไล่มันออกมาแล้ว
โว้ยไล่กับจักสิได้บ่ได้ละสระตั้งกว้าง
ไม่เห็นสักตัว ไปเนี่ยย้าย ฮ่าฮ่าไม่มีสักตัว ร่วมอยู่ตรงใบไม้ โอ้โห ไม่มีสักตัว น้ำลึก ถอยมาก่อน ทำไม
ปลาอะไรอ่ะ
ป้าตอง
โอ๊ย
เต็มเลย
แล้วก็เอาเหยื่อมาออยมันก่อน
โอ้ย
ปลานี่เบิด
จอมเลยปลาไม่จะมีไหม วัน โอ้โห วันโอย เลย รอสองครั้งแล้ว ปลาไปไหนหมดเนี่ย ไม่ได้ก็จบแล้ว แตงไม้ แตงไม้แต่เราจบแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ หว่านแหไป เครื่องก็ดับไปนะครับหว่านแหทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ในวิดีโอถ่ายได้แค่ สองหรือสามครั้งนะ ครั้งที่สี่นี่ครับ ผมหว่านตรงนี้นี่ใต้ร่มไม้นี่ครับ เนี่ยใต้ร่มไม้นี่ ใกล้ๆตรงปลายไม้สีเขียวๆนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงกบด้วยนะ เฮ้ยมีกบด้วย เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะกบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ นี่ครับสภาพแห ถ่ายทั้งวานทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ นี่ครั้งที่สี่ครับดูนี่ ครั้งเดียวนะครั้งที่สี่นะจุดเนี้ยตรงใต้ต้นไม้เนี่ย ใต้ร่มไม้เนี่ยเป็น จุดที่ลึกที่สุดนะครับ ดูสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือปลาช่อนเนี่ย ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับตัวไม่ใหญ่นะ ปลาช่อนนะ ก็มีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิล แล้วก็นี่ทีเด็ดครับ โอ้โอ้โอ้ ทีเด็ดครับทีเด็ด นี่เห็นไหมครับนี่หัวใหญ่ๆเนี่ยไอ้ดุกครับแทงผมไปหนึ่งทีแล้วนี่ ได้เลือดเลยครับเนี่ยจุดนี้นี่ ได้ดุกสองตัวนะครับแล้วก็ไอ้ช่อนช่อนอีกสองตัวนี่นี่ ช่อนนี่ พอดีครับจะไปทำแกงหน่อไม้นะ ได้ดุกนี่ดุกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวไปเทให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีปลานิลรุ่นเล็ก โอเคครับนี่ ไปเทให้ดูอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ก็โอเคครับ หว่านตรงนี้จุดแรกนะ จุดสองตรงนั้นจุดสามมุมนั้นมุมนั้นนะครับแล้วก็จุดที่สี่ตรงนี้ จุดที่สี่เนี่ยทั้งหมดเลยครับนี่ เนี่ยในถุงย่ามเนี่ย ปลานิลก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปลานิลแปดตัวนะครับ แล้วก็ปลาอะไรตัวยาวๆนี่หนึ่งตัวปลาตะเพียนหนึ่งตัวปลาช่อนสองตัวปลาดุก ปลาดุกอีกสองตัวนะครับเนี่ย หว่านครั้งสุดท้าย ได้เยอะเลยครับ วันนี้ไว้ทำกับข้าวนะครับ เนี่ยตรงจุด ตรงปลายไม้นะครับ ผมหว่านไปจุดนั้นแหละ มันจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดแล้วก็มี เศษใบไม้ครับเศษไม้เศษใบไม้เต็มเลยมันก็อยู่ตรงนั้นครับ แต่ไอช่อนตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนเทออกมานะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ไอ้ดุกใหญ่ อันนี้ดุกผอม ไอ้ปลาช่อนช่อนสองตัว ปลานิล
ถือว่าใหญ่อยู่นะปลาดุก
ใหญ่เลยตัวนี้ อ้วนเลย ก็ปลานิลเนี่ยพอดีแหละ
เท่าแขนเลยอะ เท่าแขนเขาเลยอะ